สวัสดีครับทุกคนก็จะมาสุ่มผลึกแพลตินัมนะฮะได้จากการ มารับภารกิจแล้วบอกคำว่าหลักมันจะเป็นอันแรกต้องเคลียร์จักรพรรดิปีดีหนึ่งก่อนนะฮะ อันนี้อะไรเนี่ย สุ่มผลึกแพลตินัมกันเลยนะครับ ลูซิเฟอร์ ลูซิเฟอร์ถูกแล้ว โจมตีของกระหน่ำโอกาสโจมตีของกระหน่ำ ตัวดีอยู่นะเนี่ย ไปด้วยกัน ลูซิเฟอร์โอ้อยู่ในนี้อันนี้ปะ ไม่ใช่เอาไปอะ ลูซิเฟอร์ คอนสวรรค์อันนี้ก็ปกติ ลูซิเฟอร์ลูซิเฟอร์ลูซิเฟอร์นี่ลูซิเฟอร์ นี่อันนี้ก็หายาก มาดูก่อนว่าทำอะไรได้ได้ลูซิเฟอร์มาโคตรภูมิใจเลย เบอร์ โจมตีของกระหน่ำโรยากุอุน ผมดีใจมากเลย เขามีด่านอะไรบ้าง ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย